พอรู้ว่าเขาทำคลิป พอรู้ว่าเขามีช่อง ลบเพื่อนเลยนะครับ ล่าสุด เราก็ได้ไปตบสั่งสอนนะครับไอ้พวกสายซ้ำศพนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป ตบสั่งสอนนะครับ สายซ้ำศพ อี พี ที่สองร้อยสามสิบสองนะครับ ก็ผมไปเจอนะครับ แล้วเขาก็เกรียนตั้งแต่เกมแรกนะครับ คือพูดง่ายๆมันเปิดประเด็นเกรียนเราตั้งแต่เกมแรกนะครับ สุดท้ายมันก็แพ้เรา ห้าหนึ่ง นะครับ จบเกมเขาก็เหมือนแบบว่า เหมือนจะไม่ยอมรับความจริง แล้วก็จะไม่ยอมรับสภาพตัวเองด้วยนะครับ จบเกมปุ๊บเขาเชิญเราเข้าตีแล้วเขาก็มาขอท้าดวลนะครับ ผมก็เลยขิงไปว่าเฮ้ย แพ้เขาจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ยังจะกล้ามาขอหนึ่งหนึ่งกับเขาอีกหรออะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็พูดโอ้โหพูดเยอะนะครับ แล้วคำพูดของเขาค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรงนิดนึงนะ เออ <laughs> สภาพนะครับ คือมันรู้ว่าเราทำคลิปนะครับ มันลบเพื่อนเราไปเลย หนีไปเลยนะครับ คือผมดูจากสภาพมันแบบนี้แล้วเนี่ย ผมรู้เลย หนึ่ง มันไม่กล้ามาดูคลิปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ป่านนี้สงสัยมุดดินหนีได้แล้วมั้ง <laughs> ก็คือมันเปิดประเด็นเราอ่ะเพื่อนๆนึกภาพปะคือมันเกรียนเราตั้งแต่เกมแรกนะครับ เกมที่หนึ่งเนี่ยผมอ่อนดูเชิงมันใช่ปะพอมันฆ่าเราได้ปุ๊บมันก็เปิดประเด็นซ้ำศพเราเลยเพื่อนๆพอเราเอาจริงโดนเราตบโดนเรากระทืบซ้ำนะครับ เขาก็นั่นแหละร้องนะครับร้องไปทั่วไอ้พวกนี้ไม่ค่อยจะยอมรับความจริงสักเท่าไหร่หรอก คือพูดง่ายๆการที่เราเลือกที่จะเกรียนคนอื่นใครเขาเนี่ย เรา ต้องยอมรับ สภาพหรือเราต้องยอมรับผลตามมาภายหลังให้ได้นะครับ กรณีแรกเจอคนจริงเขาเล่นเนี่ยบางทีโดนเขาตบเขาไม่ซ้ำศพกลับนะเนี่ยยกเว้นเหมือนราชาคีแอ็กเนี่ย ยกตัวอย่างราชาคีแอ็กเนี่ยเจอสายซ้ำศพจะไม่ซ้ำศพกลับนะครับบอกเลยจะไม่ซ้ำศพกลับ ผมจะตบสั่งสอนมันโดยที่ทำวิธีอื่นซะมากกว่านะครับ อย่างกรณีล่าสุดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับให้ดูช็อตไฮไลท์ก่อนให้ดูช็อตแรกที่เขาซ้ำศพเรา แล้วก็หลังจากนั้นผมจะส่อง ไอ ดี ให้ดูแล้วก็ให้ดูแชทที่ผมพิมพ์คุยกับเขาแล้วก็จะให้ดูช็อตไฮไลท์หลังจากที่ผมเอาจริงแล้วก็ได้ตบได้ทำให้มันดูสภาพตัวมันนะครับก็คือจะทำให้เพื่อนดูโอ้ตัดตัดต่อหลายอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูช็อตไฮไลท์ที่เขาซ้ำศพเราก่อนอ่ะเพื่อนๆอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูช็อตเกมแรกที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยเพื่อนดูนะครับ เพื่อนๆดูชื่อเขานะนี่เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีๆนะครับเกมเนี้ยผมเห็นมันวิ่งมาแล้ว ผมจะ mark นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันเห็นๆเลยว่าผมเห็นมันวิ่งมานะไม่ใช่ว่าไม่เห็นแต่ผมก็พยายามคือพูดง่ายๆอ่อนให้มันคิดว่าเราหันหลังให้มันจริงๆให้มันคิดว่าเราไม่ได้มองมองเห็นมันจริงๆก็คือทำให้ดูนะครับเห็นเพื่อนดูช็อตนี้นะจับตาดูนะผมจะ mark จุดให้เพื่อนดูกันเห็นๆเลย ว่าผมเห็นมันวิ่งมานะเดี๋ยวเพื่อนดูนะ นี่เพื่อนดูป่ะผม mark ให้ดูเลยเนี่ยผมว่ามันต้องวิ่งมาฝั่งนี้แน่นอนนะครับเพื่อนดูนะครับ ดูช็อตนี้ เพื่อนๆก็คงเห็นเนาะเป็นช็อตที่เขาได้เปิดประเด็นเกรียนเรามาตั้งแต่เกมที่หนึ่งนะครับ คือพูดตรงๆมันได้แค่นั้นได้ไปแค่หนึ่งเกมเป็นเกมที่เราอ่อนดูเชิงมันนั่นแหละนะครับ พอผมเห็นมันทำทรงยิงซ้ำศพผมสักขนาดนี้ผมก็เลยเอาจริงสุดท้ายมันก็สู้ผมไม่ได้เทียบชั้นกับผมไม่ได้ความตึงความโหดมันอยู่คนละระดับกับผมเลยนะครับ การที่เราอยู่ดีๆไปซ้ำศพเขาแบบเนี้ยโดยที่เราไม่มีเหตุผลอะไรเลยอยู่ดีๆนึกจะซ้ำศพเขาก็ซ้ำโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรแบบเนี้ย คือต้องบอกคุณเลยนะครับการที่คุณจะทำตัวแบบนี้ใส่คนอื่นใครเขาเนี่ย คุณต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับ บางกรณีเนี่ยเจอคนจริงเขาเล่นบางทีมึงก็โดนเขาซ้ำศพชนิดที่แบบละเอียดเละอืม แต่ถ้ามึงเจอคนจริงเจอคนโหดๆเขาเล่นอย่างราชาขี้แอ็คเนี่ย เขาไม่ซ้ำศพกลับนะ แต่เขาจะโชว์ทางกลับกันนะครับ โชว์ทางกลับกันยังไงหนึ่งเลยนะครับเขาก็จะทำให้มึงดูสภาพตัวของมึงเอง ว่าคือพูดง่ายๆเช็คสภาพให้มึงดูสภาพตัวมึงอะเวลาที่มึงซ้ำศพเขาแล้วเนี่ย เวลามึงนอนตายแล้วมึงอยู่ใกล้ๆตีนเขาเนี่ยมันดูแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะเราเราเล่นเนี่ย เราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอยู่ดีๆไปเกรียนเขาอยู่ดีๆไปทำตัวแบบนี้ใส่คนอื่นใครเขานะเราจะทำก็ต่อเมื่อที่เราโดนซ้ำศพนะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูก่อนเดี๋ยวให้ดูชื่อ ยู ไอ ดี ไอ้คนเมื่อกี้ก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็จะให้ดูจังหวะพิมพ์แชทคุยกับเขานะเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆดูก่อนนะอันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูสกอร์ก่อน นะครับเผื่อเจ้าตัวเขาอาจจะ เออหรือเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาแพ้ผม ห้าหนึ่ง นะครับ ผมให้ดูตัวเลขก่อนนะครับนี่นี่เลขห้านะเออเลขห้านะครับ นี่เพื่อนๆดูเลขห้านะครับอันนี้เลขอะไร เลขหนึ่งใช่ไหม เลขหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อนๆเลขหนึ่งนะเออเข้าใจด้วยนะคุณแพ้เขา ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วหนึ่งเกมที่คุณฆ่าเขาได้มันก็เป็นเกมที่เขาอ่อนดูเชิงคุณด้วยนะครับแหกตาดูสกอร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่โอ้โหแพ้เขาปุ๊บยังคิดว่าตัวเองเก่งอยู่ยังคิดว่าตัวเองแน่อยู่ยังคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสสู้เขาได้อยู่ นะครับแต่ไม่ดูเลยว่าไอ้เกมที่เจอเขาเนี่ย ตัวเองแทบจะสู้อะไรเขาไม่ได้เลยนะครับเอาจริงๆนะนี่ชื่อในเกมเขาเพื่อนๆอ่านกันดูเอา สภาพผมไม่ขออธิบายแล้วกันว่า สภาพไหนเนาะเอออ่านชื่อเขาดูเอาทั้งลูกแคนเขาทั้งหัวหน้าแคนเขาเพื่อนๆรอดูชื่อเขานะเออชื่อในเกมผมไม่ขออธิบายอะไรมาก สภาพเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วกันนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่า สภาพไหนเนาะเออผมไม่ขออ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่นี่ชื่อแคนเขานะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นชื่อของหัวหน้าแคนเขานะครับนี่ ไม่ขออธิบายไม่ขออ่านให้ฟังแต่สภาพ เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับ <laughs> ทั้งลูกแคนทั้งหัวหน้าแคนผมดูทรงแล้ว พอๆกัน สภาพอะนะ <laughs> เออโหผมเหลือจะเชื่อการตั้งชื่อ จะรั่วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนๆดูช็อตที่ผมพิมพ์แชทคุยกับเขานะครับ ผมให้เพื่อนๆดูสภาพการพิมพ์ของเขาการพูดของเขา มันพูดมาเนี่ย มันไม่ได้โดนตัวผมนะ มันไม่ได้โดนตัวผมผมนะครับเพื่อนๆ ที่มันพูดมาที่มันพิมพ์มาทั้งหลายแหล่ทั้งหมดทั้งทั้งมวลมาเนี่ย มันพิมพ์มามันก็สะท้อนโดนสภาพตัวของมันเองล้วนๆเพื่อนๆอ่า เพื่อนๆรอดูแล้วกันถ้าไม่เชื่อนี่ เป็นพิมพ์แชทนะ เพื่อนๆอ่านเอาอันนี้ที่ผมยืนขำเขานะเพราะตอนแรกผมยังไม่เปิดไม่พิมพ์ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์มายืนผ่ามขำอะไรแล้วผมก็พิมพ์ว่าสภาพไหนอะไรประมาณนี้นี่เพื่อนอ่านเอาเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับ นี่ สภาพเพื่อนๆดูเอานะครับ เพื่อนๆพอมันรู้ว่าเราเรามีช่องนะครับมันลบเพื่อนไปเลยนะครับ ผมรู้แล้วไอ้สภาพเนี่ยนะครับมันไม่กล้ามาดูคลิปหรอกนะครับ บางทีมันอาจจะแอบมาดูนะครับแต่มันไม่กล้ามารายงานตัวไม่กล้ามามงมาเม้นหรอกนะครับไอ้พวกสภาพเนี่ย เราต้องช่วยกันแชร์แชร์กันต่อไปนะครับสำหรับไอ้พวกสายซ้ำศพประเภทนี้นะครับ เพราะไอ้พวกประเภทนี้มันเป็นพวกประเภทที่ทำให้วงการเกม Free Fire มันดูไม่น่าเล่นอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าถามว่าซ้ำศพมันผิดอะไรนะครับมันไม่ได้ผิดนะซ้ำศพ แต่มันเป็นมันเป็นพฤติกรรมนะครับเป็นพฤติกรรมที่เราไม่ควรทำใส่คนอื่นนะครับนี่เพื่อนดูสภาพที่มันพิมพ์แชทมานะเออมันเป็นพฤติกรรม ที่เราไม่ควรทำใส่คนอื่นโดยที่ ไม่มีเหตุผลเหี้ยอะไรเหมือนไอ้คนนี้นะครับ เกมแรกฆ่าเขาได้ก็เปิดประเด็นเกรียนเขานะครับถามว่ามันผิดไหมผมยืนยันนอนยันตรงนี้นะครับว่ามันไม่ผิดนะครับแต่นะครับแต่นะครับแต่ คุณต้องคิดว่าไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ควรทำไหมครับผมถามหน่อยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ดูคลิป ไอ้พฤติกรรมที่อยู่ดีๆไปซ้ำศพเขา บางทีไม่พอใจเขาไปซ้ำศพเขามันเป็นพฤติกรรมที่คนดีๆเขาควรทำกันไหมครับ ไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำเพราะทำแบบเนี้ยมันมีแต่การทำให้วงการเกมมันดูไม่น่าเล่นนะครับอ่ามันดูไม่น่าเล่นนะครับ และเจตนานะครับเจตนาที่ผมมาทำคลิปนะครับตบไอ้พวกสายซ้ำศพมาเกือบสามร้อย อี พี เนี่ย เจตนาแรกๆเจตนาเดียวเลยก็คือผมจะมาทำคลิปส่งเสริมนะครับมาให้หนูๆน้องๆไปเล่นทำตัว แบบไอ้คนเนี้ยไปใส่คนอื่นใครเขามั่วซั่วนะครับเออนะครับ ถ้าเป็นกรณีนะครับถ้าเป็นกรณีที่เออเราเจอคนอื่นที่แอคไซเต้นใส่เออแบบเนี้ยเราซ้ำศพเขามันจะอาจไม่ดูน่าเกลียดมากแต่ผมขอแนะนำ เราอย่าไปซ้ำศพเขาดีกว่าอย่างเช่นฝั่งตรงข้ามแอคแอคใส่เราแอคท่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราจะโชว์ตึงนะครับถ้าเราจะโชว์ตึงๆเนี่ยโชว์แบบตึงๆเลยนะครับยืนนิ่งๆหามุมให้หล่อๆเท่ๆนะครับยืนแอคให้มันดูหล่อๆยืนแอคให้มันดูแบบสวยๆนะครับ ไม่ต้องทำทรงเยอะเหมือนไอ้พวกมันนะครับอืม ท่าทางถ้าถามว่าท่าทางที่ก็แจกมาคืออะไร มันก็แอคได้อะแหละมันไม่ได้ผิดหรอกนะครับแต่ถ้าอยากจะโชว์ตึงๆจริงๆนะครับ อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามแอคท่ามาเงี้ยเราก็ยืนนิ่งนะครับยืนนิ่งดีกว่าหรือถ้าเรามีท่าเหนือกว่ามันมีท่าเทพกว่ามันนะครับเราก็แอคโชว์มันไปนะครับโชว์ตึงให้มันดูไปนะครับแต่ถ้าถ่ายสายฟรีนะครับถ้าสายฟรีนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกหามุมดีๆหามุมสวยๆหามุมหล่อๆนะครับยืนนิ่งๆแอคหล่อๆให้มันดูนะครับ <laughs> ถ้ากรณีที่เราไม่มีท่าทางแพงๆเนาะอืมก็นั่นแหละครับอันนี้คือผมสอนนะสอนเทคนิคตึงๆแต่ใครจะทำตามไม่ทำตามอันนี้ผมไม่รู้นะครับเออก็นั่นแหละอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูช็อตไฮไลท์ดีกว่าเนาะไปดูช็อตที่แบบ ผมได้ทำให้มันดูหรือได้ทำให้มันเช็คสภาพตัวมันดูว่า เออเนี่ยมึงเจอคนจริงนะ มึงเจอคนที่เขาทำคลิปนะเนี่ยมึงลองไปดูเอานะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูกันก่อนไปดูครับ ก็นั่นแหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมบอกเลยไอ้พวกประเภทแบบเนี้ยผมจะจัดให้มันแบบตึงๆจัดให้มันแบบหล่อๆ เพื่อนๆเห็นปะ บางเกมเนี่ย ผมทำให้มันดูสภาพตัวมันไม่ได้เพราะมันอยู่ข้างบน ผมก็เลือกที่จะยืนแอค โชว์ความตึงโชว์ความหล่อของเราให้มันดู ท่าทางแพงๆผมก็มีแต่ผมไม่แอคดีกว่านะครับเพราะการที่เราโชว์ตึงจริงๆเนี่ยถ้าเราจะโชว์ตึงจริงๆนะครับ ยืนนิ่งดีกว่าแอคหล่อๆดีกว่านะครับอืมนะครับแอคหล่อๆดีกว่านะเอาจริงๆแต่ถ้ามีคนถามผมว่าเฮ้ยแล้วท่าทางที่เติมมาแพงๆเนี่ย จะไปแอคตรงไหนนะครับ มึงก็ไปแอคตรงไหนมึงรู้ตัวปะ ไปแอคในย่านนะครับได้สาระ เต็มจำนวนก็คือได้สาระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแอคในย่านเพราะโหมดในย่านที่ก็สร้างมาก็คือไปแอคไปโชว์ตึงไปโชว์หล่อในย่านได้นะครับอืมไปแอคในนั้นได้สาระกว่าเยอะนะครับ ถ้าทางถ้าเราไปแอคใส่ฝั่งตรงข้ามถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ได้ผิดมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเหมือนกับไอ้พวกสายซ้ำศพนะครับเพราะสายซ้ำศพมันไม่ได้เป็นท่าทางนะครับห้าเพื่อนก็น่าจะรู้ว่าการซ้ำศพเนี่ยมันไม่ใช่ท่าทางยิงซ้ำศพมันไม่ใช่ท่าทาง แต่นะครับแต่มันเป็นพฤติกรรมหรือมันเป็นนิสัยของคนส่วนบุคคลล้วนล้วนนะครับอ่า มันไม่ได้เป็นท่าทางนะครับไม่เหมือนกับท่าทางที่เราซื้อมาเติมมาไอ้นั้นเป็นท่าทางเอ็กท่าทางอะไร นะครับมันก็ ความ สมควรมันมีน้อยหรือเยอะมากกว่ากันนะครับอืมมันจะมีเยอะมากกว่ากัน ซ้ำศพเนี่ยมันไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับมันไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับอย่างกรณีที่ผมไปเจอไอ้คนเนี้ยเพื่อนๆเห็นปะ มันฆ่าเราได้เกมแรกมันก็เปิดประเด็นเกรียนซ้ำศพเราเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจกับไอ้พวกประเภทนี้เหมือนกันว่า มันจะเล่นดีๆเหมือนคนอื่นใครเขาไม่ได้เลยหรือยังไงนะครับ มือไม้มันอยู่นิ่งไม่ได้ใช่ไหมเออผมก็ยังงงกับไอ้พวกประเภทนี้ ผมทำคลิปมาเนี่ยทำเป็นคอนเทนต์ตบสั่งสอนสายซ้ำศพมาเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินมาถึง อี พี ที่สองร้อยสามสิบสองแล้วถ้าเอาจริงๆกับคลิปที่ผมได้เจอนะครับ พัน อี พี ยังเอาไม่อยู่นะครับเพราะคลิปล่าสุดเนี่ย ที่อยู่ใน memory card ผมอยู่นะอยู่ในการ์ดผมเนี่ยในความจำโทรศัพท์ผมเนี่ย คลิปที่ผมรอตัดต่อมีห้าร้อยกว่าคลิปนะครับอืมมีห้าร้อยกว่าคลิป แต่ห้าร้อยกว่าคลิปเนี่ย มันจะเป็นคลิปที่เราเจอผู้เล่นที่ไม่ค่อยกล้ารับเอสหรือเจอผู้เล่นที่ คล้ายๆแบบเฮ้ยผู้เล่นอ่อนผู้เล่น rank ต่ำๆ rank Plat rank Gold อะไรประมาณนี้ผมก็จะเก็บไว้คัดลอกแจกไว้นะครับถ้าไม่มีคนเชื่อว่าผมมีห้าร้อยคลิปจริงๆนะครับ คอมเมนต์มานะครับถ้าไม่เชื่อคอมเมนต์มานะครับ ถ้าในคลิปนี้มีคอมเมนต์เกินสิบคอมเมนต์ผมก็จะทำคลิป ให้ดูในแกลเลอรี่ผมเลยว่าคลิป ที่ผมได้แยก นะครับและผมแยกไว้เนี่ยผมเขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า เออในอัลบั้มนั้นเป็นคลิปแนวไหนผมจะเขียนเลยว่าเฮ้ยคลิปนี้เป็นคลิปที่เราเจอสายซ้ำศพแล้วมันหนีกดออกเกมนะ โดยที่เกมยังไม่มีผลแพ้ชนะ บางคลิป หรือบางอัลบั้มผมก็จะเขียนทำนองแบบคลิปรอคัดแยกตัดต่อนะครับคลิปพวกนี้จะเป็นคลิปที่เราเจอพวก rank Plat rank Gold อะไรประมาณเนี้ยอืม ส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่ เจอสายซ้ำศพที่ไม่กล้ารับเอสนี่อะไรประมาณนี้คือผมแยกอัลบั้มอย่างชัดเจนเลยนะครับเออในอัลบั้มผมอะในอัลบั้มในมือถือผมอะผมแยกข้อมูลอย่างชัดเจนนะครับอ่าถ้าใครไม่เชื่อถ้าใครสงสัยว่าผมมีใน แกลเลอรี่เนี่ยเป็นห้าร้อยกว่าคลิปเนี่ย คอมเมนต์มานะครับถ้าไม่เชื่อนะเอออันนี้ถ้าไม่เชื่อ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันเลยดีกว่าเนาะ นะครับไปดูคลิปเต็มกันเลยไปไปดูกันเลยครับ let's go โอเคนะครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับเพื่อนๆอ่า คือก่อนอื่นผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าใครอยากดูช็อตที่ผมพิมพ์แชทคุยกับเขาเนี่ย มันจะมีบางช่วงที่มันหนีออกตี้ไปผมก็เลยเชิญเขาเข้ามาแล้วเขาก็เข้ามานะ นะครับเขาก็เข้ามาแล้วผมก็ขิงอายเหรอไม่กล้าสู้หน้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับ คือช็อตจบเกมเนี่ยผมอยากให้เพื่อนดูสภาพของมันมากเลยไอ้คนที่เราเจอเนี่ยที่มันซ้ำศพเรา เห็นเพื่อนดูเกมนี้นะเป็นเกมที่เขาซ้ำศพเราผมเห็นมันจะวิ่งมาอยู่ผมคาดการไว้อยู่ผม mark ให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยเห็นปะผม mark ไว้เห็นปะ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะวิ่งมาฝั่งนี้ผมรู้แต่ผมก็ทำทรงหันหลังให้มันยิงเนี่ยเพื่อนดูช็อตนี้ ก็นั่นแหละเพื่อนๆก็ดูเอาสภาพดูมันทำตัวดิ เรายังไม่เคยเจอหน้าเจอตามันเลยมันก็ยังไม่รู้จักผมด้วยซ้ำนะครับแต่มันก็ไม่รู้เป็นบ้าหรือเป็นอะไรของมันไม่รู้นะครับ เล่นดีๆไม่เป็นซ้ำศพผมนะครับ นะเพื่อนๆรอดูสภาพมันหลังจากนี้ได้นะนะผมบอกเลยนะครับ เราถ้าเราเจอไอ้พวกนี้เราอย่าไปวิ่งไปหามันนะครับเห็นเพื่อนดูนะครับ นี่ผมไม่ไม่ทำอะไรเยอะไม่ซ้ำศพมันกลับนะครับแต่ผมจะทำให้มันดูสภาพตอนที่มันนอน อยู่อะไรอะเพื่อนๆเห็นปะ <laughs> ให้มันดูสภาพมันแค่นี้พอเพื่อนๆอืม ให้มันดูให้มันเช็คสภาพตัวมันเอานะครับ พอไอ้พวกประเภทนี้มันจะอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้น่าจะเคยพบเคยเจอนั่นแหละนะครับ ผมเชื่อเลยไอ้คนที่เล่น Free Fire เนี่ยไม่มีใครหรอกไม่เจอไอ้พวกประเภทปัญญาอ่อนแบบไอ้คนนี้นะครับเล่นดีๆไม่เป็นมาซ้ำศพคนอื่นโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงเคยเจอนะครับ แล้วถ้าใครที่แบบ ไม่ใช่สายซ้ำศพโดยตรงอ่ะไม่ใช่สายซ้ำศพโดยแท้จริงเนี่ย เวลาเราเจอพวกนี้มันดูน่าเบื่อนะเอาจริงๆบางทีเนี่ยเราเล่นอยู่ดีๆของเราเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันไม่ได้ไปแอคไม่ได้ไปทำอะไรมัน ยิงตายเสร็จแล้วก็เฉยๆของเรานะครับ แต่บางทีเราเจอไอ้พวกเนี้ยบางทีมันก็เผลอๆมันพลิกละมันพลิกมาฆ่าเราที่ตี้ฝั่งเราได้มันก็ซ้ำศพเรานะครับ และถ้าพีคสุดๆถ้าเราเจอไอ้ตี้ที่มันมาเป็นแคนเนี่ยผมเคยเจอนะ ใครเคยเจอบ้างปะไอ้แบบตี้ที่มาเป็นแคนมาเป็นตี้มายกตี้เป็นทีมเนี่ยแล้วเราสู้มันไม่ได้บางทีมบาง บางแคนบางตี้เนี่ยมันซ้ำศพทั้งตี้อ่ะ นะครับ แล้วเราสู้มันไม่ได้นะครับ เหตุผลที่ผมมาหาไอ้พวกสายซ้ำศพในหมวดหมาป่าเพราะอะไร หนึ่งเลยเพื่อนๆก็น่าจะรู้มันเผชิญหน้ากันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอืมโอกาสที่เราจะชนะมีสูงนะครับ มีสูงไม่เหมือนกับเราเล่นเป็นทีมแล้วเราไปเจอนะครับอ่า นะครับนี่ นะครับ เราต้องทำคลิปให้มันดูครับเพื่อนๆไอ้พวกประเภทนี้นะครับ ให้มันดูสภาพตัวมันเองอ่ะนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่สายซ้ำศพโดยตรงหรือถ้าหากใครที่ เวลาเจอไอ้พวกนี้แล้วและไม่ชอบนะครับฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ช่วยกันสนับสนุนในช่องผมเนี่ยคลิปพวกนี้ มันก็จะไม่ได้ถึงไอ้พวกนี้ให้มันดูคลิปหรอกนะครับอืม นี่ ช็อตนี้เขามีการส่งสติกเกอร์หน้าบูดมาด้วยนะครับ คือการที่เราอยู่ดีๆไปเกรียนคนอื่นใครเขาสภาพเนี้ย หนึ่งเลยเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ สอง เราต้องยอมรับกับผลที่จะตามมาภายหลังให้ได้นะครับ สาม เรา ต้องกล้ารับแอดเขาด้วยนะครับ <laughs> บางคนเนี่ยมันเกรียนเรามันแพ้เราแต่มันไม่กล้ารับแอดเรานะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันผมก็งงเหมือนกันกับไอ้พวกประเภทนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับกล้าเกรียนกล้าซ้ำศพเขาแต่พอสู้เขาไม่ได้ อ่าพอแพ้เขาเนี่ยเห็นเขาแอดไปปุ๊บอะไร ไม่กล้ารับแอดเขาหนีหน้าเขาไม่กล้าสู้หน้าเขาโอ้โห ผมบอกเลยไอ้พวกประเภทแบบนี้ ดูแล้วน่าสมเพชคูณสองนะ <laughs> เอาจริงๆคือมันกล้าเกรียนเว้ยเออมันกล้าเกรียนแต่มันไม่กล้าซ้ำศพเอ้ยมันมันกล้าซ้ำศพแต่มันไม่กล้ารับแอดอ่าโอ้โหตอนนี้พูดผิดพูดถูกแล้วยังไงขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอืม ก็จบไปแล้วเพื่อนๆก็คงเห็นไปแล้วนะครับ <laughs> สภาพ ก็จัดให้แบบตึงๆอะนะอืมจัดให้แบบตึงๆไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะผมชอบอยู่แล้วนะครับที่ผมไปเล่นโหมดหมาป่านี่เหตุผลหลักๆคือผมจะไปตามหาพวกสายซ้ำศพพวกนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับเอาจริงๆช่วงนี้ผมลงคลิปน้อยลงเพราะอะไรนะครับ คือคลิปผมเนี่ยผมจะคัดเฉพาะ ที่คนรับเอสมากสุดนะครับ นะครับเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเขาจะเชิญเรามาแต่ผมยังไม่เข้าตี้เขานะผมยังไม่เข้าตี้เขานะเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้มันรับแอดเราแล้ว เขาเชิญมาประมาณ สองสาม รอบเนี่ยเห็นปะมันเชิญมาแต่ผมยังไม่กล้าเข้าตี้เขานะไม่ใช่ไม่กล้า ผมยังไม่เข้าตี้เขาเพราะอะไรผมกำลังแคป ยู ไอ ดี ข้อมูลชื่อในเกมเขาอยู่เพื่อมันจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับนี่เพื่อนๆดูเอานะครับ สภาพลูกแคนสภาพหัวหน้าแคนตั้งชื่อในเกมเพื่อนๆก็ดูอ่านกันก็น่าจะรู้ว่า พอๆกันนะครับ <laughs> นี่เพื่อนๆดูนะครับนี่ ผมพยายามจะเปิดไมค์แต่ผมดูไปแล้ว มันน่าจะไปเปิดไมค์ด่าคนอื่นบ่อยหรือเปล่าหรือเขาปิดไมค์หรือยังไงผมไม่รู้นะอืม ผมไม่รู้แต่กรณีที่เราเข้ามาเนี่ยแล้วเห็นฝั่งตรงข้ามปิดไมค์เนี่ยถ้าผมสันนิษฐาน มันน่าจะเปิดไมค์คุยกับคนอื่นไม่ได้นะครับไอ้คนเนี้ยจริงไหมครับเพื่อนๆถ้าจริงบอกผมหน่อยนะ นะเพราะข้อมูลตรงเนี้ยผมไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ นะครับผมไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ไอ้กรณีที่เราเชิญฝั่งตรงข้ามมาแล้วมัน งดพูดง่ายๆงดเปิดไมค์คุยกันอ่ะอืม นะครับมันน่าจะ คะแนนการเปิดไมค์มันน่าจะร้ายแรงหรือต่ำเกินอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเจ้าตัวเขาเป็นคนปิดไมค์เองนะครับ ผมว่าน่าจะไม่น่าใช่นะครับผมสันนิษฐานมันน่าจะเปิดไมค์ไปไปว่าคนอื่นเยอะเกินนะครับแล้วมันโดนแบนไมค์ไม่ให้เปิดนะครับ สภาพเพื่อนๆก็ดูเอานะครับอ่ะเดี๋ยวช็อตหลังจากนี้ช็อตที่ผมพิมพ์แชทคุยกับเขาผมจะขอรีคลิปช่วงหลังจากนี้ให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับคลิปมันจะยาวเลยผมจะขอรี เร่งความเร็วนะครับอ่าต้องพูดอย่างนี้เร่งความเร็วในคลิปให้มันเร็วขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อจะกระชับคลิปให้มันสั้นลงเนาะแต่ผมไม่ได้ตัดต่อตรงไหนให้มันหายไปนะเพื่อนๆก็ดูเอาโอเค โอเคตอนนี้ช่วงนี้ผมก็จะรีคลิปหรือจะเร่งความเร็วคลิปให้มันเร็วนิดนึงนะครับอ่าเพราะว่าจะกระชับคลิปนะครับให้มันสั้นลงเนาะเออจะให้มันสั้นลงแล้วก็ผมไม่อยากให้มันเร็วเกินนะครับให้เพื่อนๆดูแชทที่ผมพิมพ์คุยกับเขาเอานะครับอ่านี่นะครับ การพิมพ์แชทเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันว่าคำพูดที่เขาพูดกับเราเนี่ย ผมดูทรงแล้วมันพูดดีๆไม่เป็นนะครับมันพูดแบบคำพูดคำจาที่ไพเราะไม่เป็นในคนเนี้ยนะครับอืม นี่เขาออกตีไปแล้วก็ขอเข้าร่วมมานะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูเอา และเพื่อนๆดูสังเกตดูให้ดีๆมันจะมีช่วงที่ผมพิมพ์ชื่อช่องให้เขาไปนะครับแล้วก็พิมพ์ไปรอไปดูสภาพเอาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ดูเหมือนจะ รับไม่ได้หรือยังไงไม่รู้นะครับหนีไปเลยนะครับกดหนีลบเพื่อนหนีไปเลยนะครับ สภาพเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ก็อย่างที่พูดไปไอ้พวกประเภทนี้เราต้องช่วยกันแชร์แชร์กันต่อไปนะครับ เพราะว่าการที่เราซ้ำศพคนอื่นแบบเนี้ยถามว่ามันผิดไหมผมก็จะยืนยันตรงนี้อีกว่ามันไม่ผิดนะครับแต่เราไม่ควรทำดีกว่านะครับ บางทีเราเล่นดีๆถ้าเราเจอฝั่งตรงข้ามไม่เกรียนไม่แอคไม่อะไรเราก็เล่นดีๆไม่ต้องไปซ้ำศพเขาอืม นะครับไม่ต้องไปซ้ำศพเขานะครับเพราะการซ้ำศพเนี่ยมันมีแต่การ มันมีแต่การกระทำที่ทำให้วงการเกมมันดูแย่ซะมากกว่านะครับถ้าใครที่รักเกม Free Fire ชอบเล่นเกม Free Fire หรือใครที่เล่นเกม Free Fire ทุกวันเนี่ย ผมแนะนำถ้าคุณรักเกม Free Fire จริงๆนะคุณอย่าไปเกรียนคนอื่นใครเขาเหมือนไอ้คนนี้นะครับ คือบางทีเล่นปุ๊บอยู่ดีๆไปซ้ำศพเขาอยู่ดีๆไปเกรียนเขา ถามว่ามันผิดไหมก็ยืนยันอีกมันไม่ได้ผิดนะครับแต่เราต้องคิดแล้วก็แยกแยะให้เป็นนะครับว่า สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำพฤติกรรมไหนควรทำพฤติกรรมแบบไหนไม่ควรทำจริงไหมครับนี่เพื่อนๆเห็นไหม ตอนนี้มันหนีลบเพื่อนเราไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันเนาะดูเอาเลยนะครับผมไม่ขออธิบายเยอะ สภาพก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ นะครับเห็นเห็นกันอยู่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพวกประมาณไหนประเภทไหนนะครับลบเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดนะครับ ฝากถึงเจ้าตัวด้วยละกันจะจบคลิปแล้วนะครับ ดูคลิปแล้วถ้าแอบมาดูนะ แนะนำหน่อยนะครับ การที่คุณไปเกรียนเขาอย่างเงี้ยคุณต้องกล้าสู้หน้าเขานะคุณต้องไม่อายเขานะเออ อย่างที่พูดไปต้นคลิป การที่เราอยู่ดีๆไปเกรียนคนอื่นการที่เราอยู่ดีๆไปซ้ำศพคนอื่น อ่า เราต้องยอมรับกับสิ่งหรือเราต้องยอมรับผลตามมาให้ได้นะครับ อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยที่เราไปเจอเขาเนี่ยเราก็โดนเขาทำคลิปให้ดูใช่ไหม อ่า ส่วนในเกม เราต้องยอมรับสภาพตัวเราให้ได้ด้วยนะครับ เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นการกระทำของตัวของตัวเองทั้งนั้นเพราะตัวเองเป็นฝ่ายที่ ทำตัวเกรียนเขาก่อนจริงไหมครับฆ่าเขาได้เกมแรกปุ๊บซ้ำศพเขาปั๊บทันทีทันใดเลย แล้วซ้ำก็ไม่ใช่ว่าซ้ำธรรมดาด้วยซ้ำแบบเอาจริงเอาจังมากด้วยนะครับอืม จริงไหมครับอ่า คุณต้องยอมรับสภาพคุณให้ได้นะครับแล้วก็ต้องยอมรับกับผลที่จะตามมาภายหลังให้ได้ด้วยนะครับ อ่าการที่เราเลือกที่จะเกรียนคนอื่นนะครับเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ไม่ใช่โอ้โหแพ้เขา ห้าหนึ่ง แต่ยังมีหน้ามาท้าเขามาขอท้าดวลเขาอีก เพื่ออะไรก่อนนะครับเพื่ออะไรบอกหน่อยสิเพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรทั้งๆในเกมที่ตัวเองเจอเขาเนี่ยตัวเองสู้เขาไม่ได้เลยแม้สักนิดเดียว เออถ้าหลังจากที่เขาเอาจริงเนี่ย แล้วเรามีโอกาสพลิกเกมตีตื้นมาอีกสักเกมสองเกมเออมันก็ยังจะดูดีมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเหมือนกรณีนี้ ฆ่าเขาได้เกมแรกก็เกมแรกเลยก็เกมเดียวล้วนๆเกมเดียวโดดๆได้ไปแค่เกมแรกเกมเดียวสุดท้ายโดนเขาพลิกเกมมาชนะดื้อๆ ห้าหนึ่ง เนี่ยกรณีแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เราควรจะมาขอท้าดวลเขาไหม ถามหน่อยควรไหมครับ ไม่ควรนะครับไม่ควรอ่า เพราะมันยิ่งแต่ทำให้ตัวของเราเองเนี่ยดูน่าสมเพชมากกว่าเดิมนะครับอ่าจริงไหมครับ คือเราไปเกรียนเขาก่อนไปซ้ำศพเขาก่อนอืม แต่พอเราแพ้เขาปุ๊บสู้เขาไม่ได้ปุ๊บแล้วเรามาขอท้าดวลเขาแบบเนี้ย มันดูน่าสมเพชไหม มันดูน่าอายไหมครับผมถามหน่อย น่าอายนะครับอ่าคือเราต้องดู แยกแยะให้ออกนะครับอ่าโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube ราชาขี้แอกด้วย ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ